สวัสดีค่ะทุกคน คิดถึงนะ นี่ก็อาบน้ำไปสปาร่างกายให้ในน้ำอุ่น ในน้ำอุ่นนะ ในน้ำสปา แล้วก็ไปอบซาวน่าด้วย ให้ร่างกายอบอุ่น เพราะว่าร่างกายน่าจะแบบเย็นจึงทำให้ตัวเองไม่สบายบ่อย อันนี้ที่แต่งตัวเต็มๆกับ อันนี้ก็นั่ง <laughs> อยู่หน้าจอคอมของตัวเองนะคะ เพราะว่าจะ ไม่ได้ว่าจะไลฟ์สดนะ แต่ว่าคิดถึงทุกคนก็เลยมาดูพวกคลิปของตัวเองแล้วก็คลิปของคนอื่นด้วย ถึงไม่ได้อยู่บ้านก็ดูคลิปของตัวเองเนี่ย นี่ก็นั่งอยู่ <laughs> นั่งอยู่บนที่นอนนะคะ เพราะว่า เป็นไงบ้างทุกคน เห็นหน้าตาสดๆเนี่ยคิดว่าหายแล้วใช่ไหม ก็พอหายแหละ เพราะว่าเราได้ไปอาบน้ำ น้ำอุ่น น้ำอุ่น น้ำร้อน น้ำร้อน สปาด้วย แล้วก็ซาวน่าด้วย มันเหมือนว่าเราแบบว่าร่างกายเราอ่อนแอ ความหนาวเราปรับตัวไม่ทันอ่ะ คนอื่นอาจจะปรับตัวทันนะ แต่ว่าทัวร์อาจจะปรับตัวไม่ทัน เดี๋ยวเราไปดูนะว่าเรากินข้าวยังไง ไปกินข้าวที่ไหน วันนี้กิ๊กจะทำกับข้าว เลยจะไปกินข้าวข้างนอก เนื่องจากเลี้ยงย้อนหลังวันเกิดให้กับแฟนด้วย เพราะว่าตอนแรกว่าจะไปขาไปกินในร้านอาหารไทย แต่ว่าเราก็มีแผนที่จะมาเที่ยว ที่จะมานอนแคมปิ้งวองแล้ว ทีนี้ก็เลยเอาร้านอาหารแถวๆนี้แหละ กินธรรมดานี่แหละ จะได้ไม่ต้องทำกับข้าวด้วย เดี๋ยวเจอกันนะคะ ว่ากินข้าวกับอะไร เดี๋ยวจะไป ตอนนี้ก็ประมาณ 5 โมงเย็น ร้านเปิด 5 โมงเย็นนะ ประมาณ 6 โมงเย็น เพื่อจะไปกัน รู้สึกสดชื่นขึ้นมาบ้างแล้วแหละ ตั้งแต่ที่ไปอาบน้ำ ไปสปามา <laughs> เดี๋ยวเราดูนะคะว่ากินข้าวกับอะไรวันนี้ มาถึงแล้วค่ะร้านอาหาร สวัสดีจ้า เรามาถึงร้านอาหารกันแล้ว เดี๋ยวเราพากินข้าววันเกิดย้อนหลังของ
Ah, okay, godt. Tak.
วันเกิดอ้ายพาอ้ายมาเลี้ยง แค่นี้แหละ <laughs> แค่นี้แหละอ้าย กินอะไรคะวันนี้ กินอะไร อยากกินอะไร ดูเมนูใหญ่เลย อยากกินอะไร บอกก่อน อ่ะ วันนี้มันเกิดอะไร Tillykke med fødselsdag far. เดี๋ยวเราเลือกอาหารกันก่อนนะคะ เลือกอาหารกัน ยกลงหน่อยลงหน่อย ทางนู้นเลือกใหญ่เลย โอ้ย อีวา
Eva, kom nu.
เออนายนายอีก เดี๋ยวเราเลือกเมนูกันก่อนนะ เดี๋ยวรอดูเมนูว่ามีอะไรบ้าง เดี๋ยวอาหารมาแล้วนะคะ อาหารมา เดี๋ยวเราค่อยกินอาหาร เดี๋ยวดูว่าหน้าตาอาหารเป็นยังไง จากที่เรามาดูไปหลายร้านมากเลย มีแต่เขาจองไว้ อันนี้ร้านที่สี่ นี่คือร้านที่สี่นะ ที่เราจะกินมาในเมืองไกลมากเลยจากที่พักของเรา
Eva?
Gør sådan her.
เดี๋ยวดูว่าอาหารเป็นแบบไหนแต่ว่าคนเยอะมากเลย
Nej, tilbage med skulderen.
เป็นร้าน เราไม่กล้าถ่ายไปทางนู้น เราไม่กล้าถ่ายไปทางนู้นว่าคนเยอะ
Så lægger du din hånd fladt ned. Helt fladt ned. Så slap.
Det er okay, Eva.
หลอดก็คือ
Jeg er ikke så tørstig, som jeg
Nej,
อุ๊ย
forventede, jeg
den ikke nej.
อะไรเนี่ย
Så drikker jeg det bare.
อะไรเนี่ย ต้องก่อนเลยนะ กินหมดไหมคะ ดูจาน เป็นไงคะ กินดีๆดีๆกินดีๆ น่ากิน
Eva, far tog den ud, fordi så kunne du tage den med.
นะเวสโก นาย สกอร์ อยากกินปลา ไม่มีปลา เลี้ยงวันเกิดย้อนหลังให้อ้าย <laughs> เลื่อนเลื่อน
Og Eva, vi har en op på arbejde, ikke?
เดี๋ยวก่อนนะ
Og hun sviner sig selv til.
เนื้อเขานุ่มดี กินเป็นสเต็ก ธรรมดา อร่อยไหม
Smager det godt, Eva? อร่อย
อะไรค่ะ
แถมแล้ว อร่อยไหม
อร่อยฮะ
อร่อย
อร่อย
แล้วไม่ตายไม่กัน
Smager også godt.
เดี๋ยวขอตัวกินข้าวก่อนเนาะ ถึงอีกแค่นี้แล้วเนาะ อาหารมาแล้ว มีอะไรมั่งเดี๋ยวมาดูกัน เดี๋ยวเรามากินด้วยกันนะคะ เจอกัน คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเรากินข้าวก่อนไงก็ขอบคุณนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์พาทัวร์ด้วยนะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปของพาทัวร์วันนี้แค่นี้ก่อนนะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่ค่ะ